สวัสดีครับ พบกับบ๊อบบี้ครับ กับร้าน BBB EVBIKE นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบรนด์ Super SOCO กับรุ่น TC Max ครับ ก็คือรุ่นนี้ สำหรับแบรนด์ Super SOCO นะครับ ก็เป็นแบรนด์ของประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ นำเข้าจัดจำหน่าย ตัวแทนอย่างถูกต้องที่ประเทศไทยนะฮะ สำหรับแบรนด์ Super SOCO เนี่ยจัดจำหน่าย 70 ประเทศทั่วโลกนะฮะก็ค่อนข้างคือเป็นแบรนด์ค่อนข้างพรีเมียมเลยแหละ แล้วมาตรฐาน เพราะว่า สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสำหรับแบรนด์นี้นะ มาตรฐานมาก คันนี้นะฮะ เราจะมารีวิวรุ่น TC Max เป็น เขาเรียกว่าอะไรมี 2 รุ่นเนาะรุ่นล้อแม็กกับรุ่นซี่ลวด อันนี้เป็นล้อซี่ลวด เราจะมารีวิวรุ่นนี้กันสำหรับ Super SOCO TC Max คันนี้รุ่นเนี้ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สีก็คือสีขาวดำที่เรากำลังจะรีวิวอยู่นี่ฮะเป็นสีนี้ แล้วก็สีเหลือง สีส้มแล้วก็สีเทาครับ ที่ทำการได้ออกมาจัดจำหน่ายสำหรับ TC Max รุ่นนี้นะฮะ จะมีด้วยกันล้อซี่ลวดกับล้อแม็กสามารถเลือกได้ ราคาก็ต่างกันแค่ ถ้าจะเลือกตัวล้อแม็กก็ต่างกันแค่ 3,000 บาท เรามาดูสเปครถคร่าวๆกันก่อน ไม่ต้องเข้าเอาจริงเลย สเปครถจริง ๆ นะครับคันนี้ เป็นมอเตอร์ขับกลางอยู่ตรงนี้ อันนี้คือชุดมอเตอร์เขาขับกลาง เป็นมอเตอร์ขับกลาง จะไม่ใช่เหมือนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทั่วๆไปที่เป็น hub motor hub motor คือเป็นมอเตอร์อยู่ล้อหลัง คันนี้จะเป็นมอเตอร์ขับกลาง 3,900 วัตต์ คันนี้มอเตอร์ 3,900 วัตต์ทำงานโดย ใช้สายพานขับเคลื่อนที่ไปที่ล้อหลังให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้านะฮะสายพาน คันนี้สำหรับสายพานนะฮะสเปค บริษัทก็แจ้งมาว่า สายพานเนี่ยใช้ได้ทั้งหมด 40,000 กิโลค่อยเปลี่ยนครั้งหนึ่ง 40,000 กิโลเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับสายพาน การเปลี่ยนสายพานเนี่ยก็ราคาไม่แพงครับประมาณ 2,000 กว่าบาท สามารถเข้ามาที่ร้านหรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยเข้าไปเปลี่ยนได้เลยนะฮะ 40,000 กิโลเปลี่ยนครั้งหนึ่ง 40,000 กิโลสำหรับมอเตอร์ไซค์ก็นานอยู่นะกว่าจะครบ 40,000 กิโล แล้วก็คันนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม 72 โวลต์ 45 แอมป์เนี่ยคือ ถามว่า วิ่งได้ไกลไหม คันนี้ 45 แอมป์เนี่ย ก็ได้ประมาณสัก100 โลได้นะคันนี้100 โลได้แน่นอน มาดูแบตเตอรี่กันดีกว่าเนี่ยมาดูแบตเตอรี่ผมเปิดแบตเตอรี่ให้ดู นี่แบตเตอรี่เขาจะเป็นอย่างนี้ เป็นกระเป๋าถือได้ สามารถยกออกมาได้ อันนี้ปลั๊กอุปกรณ์ไฟอุปกรณ์ของสายไฟที่จะมาเข้าแบตให้แบตทำงานนะตัวนี้ สามารถยกออกมาได้แบตตัวนี้ แบตเขาจะไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาไล่ดูด้านหน้ากัน คือคันนี้จะมากับโช้คหน้านะครับ เป็นโช้ค upside down ก็พูดง่ายๆคือโช้คหัวกลับครับตัวนี้ เป็นโช้คหัวกลับ แล้วก็เป็นดิสเบรกหน้าหลัง อันนี้ดิสเบรกหน้านี่ฮะเป็นดิสเบรกหน้ากับล้อขนาด 17 นิ้ว ยาง 90/80 ขนาดล้อ 17 นิ้วกว้างอยู่ที่ 2.15 ความกว้างของล้อนะครับ 2.15 ส่วนล้อหลังเนี่ยจะกว้างที่ 3.5 ล้อหลังเนี่ยจะใหญ่มาก มาดูข้างหลังกันล้อหลังเนี่ยคือจะค่อนข้างใหญ่ขนาดความกว้าง 3.5 ยาง 120/70 สำหรับยางหลังก็จะใหญ่บานๆออกมาหน่อย ก็มาดูไฟหน้ากันครับอันนี้ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED นะครับตรงนี้ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวก็เป็นกัน LED เหมือนกัน อันนี้เป็นไฟหน้าเป็นไฟวงกลม ส่วนไฟเลี้ยวก็ ผมว่ามันดูยังไม่เฟี้ยวอ่ะ แต่เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะ ไฟก็เปลี่ยนได้ ค่อยตกแต่งทีหลังได้สำหรับเดิมๆรถที่ค่อยมาจะประมาณนี้ แล้วก็มากับชุดปั๊มเบรกปั๊มบนครับ นี่ปั๊มบนหน้าหลัง โชว์จะเป็นกระปุกใสโชว์น้ำมันนะฮะเบรกคือมาตรฐานนะงานเขามาตรฐานอะคือมันไม่ก้องแก๊งอะมันมาตรฐานเนาะอย่างว่าเนาะรถสัญชาติออสเตรเลีย มาดูด้านไหนกันต่อ เดี๋ยวผมไล่แต่ช่วงหน้ามาช่วงหลังนะครับสำหรับข้างหน้านี้อ๋อตรงนี้เป็นกล่อง controller ก็คือกล่องควบคุมสำหรับ คือพูดง่ายๆคือหัวใจหลักของเขาเลยนะอันนี้เป็นกล่อง controller ก็ sink ระบายความร้อนอยู่ด้านหน้าเลย คือเขาไว้ตรงนี้แสดงว่าเขาต้องมั่นใจแล้วนะว่า ต้องกันน้ำได้ดีนะ กันน้ำกันฝุ่นกันโคลนกันอะไรได้ดีอยู่ตรงเนี้ย แต่งานค่อนข้างแบบมาตรฐานแบบ มันป้องกันอยู่ตรงนี้ผมว่าก็ดีนะ เพราะว่าเวลาเราใช้งานนานๆ หรือว่าแช่ความเร็วอยู่ตลอดเวลาเนี่ย กล่องค่อนข้างจะร้อน ถ้ากล่องที่อยู่ข้างหลังเนี่ยจับเนี่ยมันจะร้อนเลย มันจะแต่ไม่ถึงกับร้อนจีนะครับ ผมว่าตรงนี้ก็ระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องดักลมเข้าไปเพื่อให้ลมเนี่ยเข้าไปใน hub motor อยู่ตรงขับกลางนี้เนาะผมว่าเขาออกแบบดีไซน์มาดีอ่ะคือออกแบบดีไซน์มาได้ดีมาก แล้วก็ตัวรถพลาสติกรถทุกอย่างไฟเบอร์รถที่ให้มาเนี่ย งานแบบดีอ่ะไม่ก้องแก๊ง แข็งแรงอ่ะ มาตรฐานแข็งแรง อันนี้พักเท้าคนขี่คนขับนะครับ พักเท้านี่เขาเรียกว่าอะไรนะพักเท้าจระเข้ปะ <laughs> น่าจะใช่ แบบ มาตรฐานแข็งแรงดีอันนี้พักเท้าคนซ้อน คนซ้อนนี่ก็แข็งแรงนะ แบบ แข็งแรง มาดูล้อหลังกันอันนี้ดิสเบรกหลัง ดิสเบรกหลังเป็นดิสเบรกหลัง น้ำมัน แล้วก็บังโคลนหลังตรงนี้ใส่ทะเบียนตรงนี้ ทะเบียนก็จะมีไฟส่องป้ายครับส่องขึ้นข้างบนเพราะว่าทะเบียนเขาอยู่ตรงนี้อันนี้ไฟเบรกไฟเลี้ยวซ้ายขวาเหมือนกัน แล้วก็โช้คเดี่ยวอันนี้คันนี้เป็นโช้คเดี่ยวโช้คเดี่ยวจะอยู่ตรงนี้นี่เป็นโช้คเดี่ยว ผมว่าโครงสร้างต่างๆเขา ดีอ่ะดี มาตรฐาน อันนี้เขาจะบอกไว้ว่า รับน้ำหนักได้150กิโลนะครับ คันนี้รับน้ำหนักได้150กิโลตรงนี้เขาจะเขียนบอกไว้เลย มาเรามาดูวิธีสตาร์ทรถกันว่าทำยังไง คือ สำหรับ คันนี้นะครับจะมีกุญแจกับมีชุดรีโมทมาให้ กุญแจเนี่ยใช้สำหรับล็อกคอเท่านั้นนะครับเป็นล็อกคอตรงนี้ สำหรับล็อกคออย่างเดียวเนี่ยจะเป็นการล็อกคอ ส่วนรีโมทนี่ฮะจะมีรูปกุญแจปลดล็อกกับกุญแจล็อกรถเวลาเราจะสตาร์ทรถต้องทำยังไงเราต้องเคลียร์ ก็คือใช้กดปุ่มปลดล็อกทีหนึ่งครับ ก็จะมีเสียงตึ้งขึ้นมาส่วนอันนี้เป็นกุญแจล็อกรถล็อกรถเนี่ยก็คือพอเราล็อกปุ๊บเนี่ย สัญญาณการขโมยจะดังขึ้นหากมีใครมาขับมาขยับรถเราหรือจะทำการโจรกรรมรถเรานะจะมีเสียงสัญญาณดังขึ้นมาผมลองให้ดู เนี่ยเขาจะดังอย่างนี้พอดังเสร็จปุ๊บ มอเตอร์จะล็อก มันจะเข็นไม่ไปมันจะกระตุกกระตุกกระตุกเนี่ยฮะ เราก็กดปลดล็อกครับ มาสตาร์ทรถกัน เวลาเราจะขี่ผมว่าก็สะดวกสบายนะพกรีโมทแค่อันเดียวเนี่ยพกแค่นี้อันเดียว กับที่ล็อกคอไว้ถ้าไปใกล้ๆก็พกแค่ รีโมทอย่างเดียวเรากดปุ่มปลดล็อกเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เรามากดปุ่มสตาร์ทรถตรงนี้ power ตรงนี้ก็จะมีปุ่ม power กดครั้งหนึ่งครับ หน้าจอก็จะแสดงสถานะขึ้นมาครับก็จะมีบอกความเร็ว ความเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ความเร็วเป็นไมล์ นะฮะแล้วก็จะมีบอกตรงนี้เป็นเกียร์ครับเลข1นี่เกียร์1เกียร์1อันนี้เลข114นี่คือ ถ้าใช้เกียร์1ขี่เกียร์1ตลอดทางเนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ114กิโลโดยประมาณนะครับ จริงๆผมว่าก็น่าจะวิ่งถึงแหละ อาจจะมีเรื่องของน้ำหนักตัวแล้วก็เรื่องลมปะทะขึ้นมาแล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่จะบอกอยู่ตอนนี้มี 82% นะฮะตอนนี้อันนี้หน้าจอส่วนเรามาดูด้านนี้กัน ด้านนี้เป็น เกียร์1 2 3สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยขณะที่ขี่ไม่ต้องผ่อนคันเร่ง ไม่ต้องผ่อนคันเร่งนะครับก็สามารถเปลี่ยนส่วนตรงนี้เป็น พูดง่ายๆคือเหมือนสวิตช์ off run ครับเปิดปิดรถ ตอนนี้เป็น P อยู่ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นเกียร์ P อยู่ P นี่คือบิดไม่ไปนะครับคือบิดก็ไม่ไป เข็นได้อย่างเดียวจะใช้รถเพื่อจะขี่ต้องกดตรงนี้ทีนึง ก็ก่อนที่เราจะกดตรงนี้เราต้องมาดูว่าขาตั้งเราขึ้นหรือยังถ้าขาตั้งยังไม่เอาขึ้นเนี่ย ก็จะถ้าเราขาตั้งลงเลยจะเป็นสถานะ P นะครับบิดไม่ไปครับถึงจะกดตัวนี้แล้วก็ตามกดนี้ก็กดไม่ได้ต้องเอาขาตั้งขึ้นก่อน แล้วก็มากดตัวนี้ถึงจะเป็นสถานะ ready พร้อมใช้งานตรงนี้เขาจะบอกว่า ready พร้อมใช้งานมือเบรกครับอันนี้มือเบรก ส่วนสวิตช์ด้านซ้ายกันมาดูสวิตช์ด้านซ้ายกัน ด้านซ้ายเป็นตรงนี้เป็นไฟสูงต่ำ เปิดตรงนี้ถ้าไฟสูงก็จะมี สัญลักษณ์สีน้ำเงินขึ้นมาเป็นไฟสูง ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาอันนี้แต่ครับ เรามาดูไฟหน้ากันตอนที่เราเปิดไฟเนาะเป็นไฟ LED สว่างอันนี้ไฟต่ำนะฮะแล้วก็ไฟสูง นี่ครับ ส่วนไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวซ้าย ดูไฟด้านหลังกันครับ ดูไฟด้านหลังกัน ไฟเลี้ยวขวาครับด้านหลัง ไฟเลี้ยวซ้าย อันนี้ก็เป็นไฟ daylight นะครับที่จะแสดงตลอดถ้าเรากำเบรก เนี่ย ก็ผมว่ากลางคืนก็น่าจะเห็นได้ชัดนะแต่กลางวันก็ผมมันเล็กไปนิดนึงแต่ด้วยดีไซน์ของตัวรถที่ทำมาประมาณนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับแล้วก็เนี่ยไฟส่องป้ายทะเบียนที่บอกเป็นไฟ LED ส่องป้ายทะเบียนขึ้นมา ตรงนี้ ส่วน อื่นๆก็น่าจะหมดแล้วเนาะสเปครถคันนี้เหมือนที่บอกตั้งแต่แรก 3,900 วัตต์เดี๋ยวเราจะไปลองขี่ดูกันว่า พิกัด 3,900 วัตต์กับมอเตอร์ไซค์ ไฟฟ้ารุ่นนี้จะขี่เป็นยังไงว่า feeling ต่างๆจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึงเดี๋ยวผมไปแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวไปลองขี่ดูกันครับ ไป ฟู พอสมควรกับรถไฟฟ้าที่แรง torque สูงๆเนี่ย ระบบเบรกจะเป็นไง ก็เลยลองขี่เร็วๆมาแล้วก็กดเบรกเลยนะ แบบเบรกเลยปื๊ด เอาอยู่ ความเร็วแค่นี้ก็ ผมว่าก็เหมาะสมและ เหมาะสมกับรถที่เราจะใช้คันนี้ขับขี่ไปทำงาน ขับขี่ระยะทางไกลๆ เนาะโอเคเรื่องความเร็วก็โอเคส่วนเรื่องระยะทางเนี่ยแบตเตอรี่72โวลต์45แอมป์แบตลิเธียมตัวนี้วิ่งได้ประมาณ 95-100 โลผมว่า ได้นะสมมติว่าเราไปทำงานขี่จากบ้านไปทำงานเนี่ย ขี่จากบ้านไปทำงานไปทำงานสัก40กิโลเนาะกับอีก40อยู่สบายๆคันนี้ แล้วมันจะประหยัดมากเลยนะถ้ามาใช้รถไฟฟ้าคือ1เราไม่ต้องเติมน้ำมันถ้าเราไปทำงานไปกลับวันละ50โลหรือ80โลเนี่ยเราจะตัดค่าน้ำมันออกไปได้เลยวันละ100บาทถึง200บาท แล้วก็เรื่องของน้ำมันเครื่อง ที่ต้องถ่ายทุกเดือนถ้าเราใช้รถทุกวันนะก็ไม่ต้องเสียเพราะว่ามันเป็นไฟฟ้า ส่วนเรื่อง maintenance ต่างๆที่เราจะต้องดูแลคันนี้นะครับก็มีแค่ดูเรื่องของยาง ลมยางแล้วก็ ยางสึกหรือยังแล้วก็จะมีเรื่องของสายพานเนี่ย 40,000 กิโลเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ ผมว่าก็ ไม่เท่าไหร่อ่ะแบบ 40,000 โลอ่ะก็โหถ้าใช้วันละ100โลวันละ100กิโล30 วันก็ 3,000 โล